สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้ก็ฝนตกใหม่ครับพามาหาไต้เขียด กับบ่าวบาสบ่าวบอนครับใช่ล่ะ <laughs> มึงมานั่งเฝ้านี่นะนี่ครับใช่ล่ะเอาไฟออกดูใช่ปะโอ้จับเอามึงมาสีในจอมึงก็สีอยู่ต่อ
จานเดียวเห็นเนาะ
ครับ
ตัวแยบ
ใส่ละอีกตัวหนึ่งมันต้องถอยกลับ
ถอยหลังครับถอยหลัง
มันต้องถอยกลับต้องถอยมาตั้งหลักใหม่ครับอยู่ข้างกันไม่ใช่วะพุ่นไกลๆพุ่นมาครับเดี๋ยวเข็นก่อนกัน <laughs> ลบแล้วสองตัวสองตัวอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอออู้ขุบน้ำเดี๋ยวฮะใส่มาคุบเอาตัวโอ้โหเขียดห้ายังมาแขะหรอวะเมื่อกี้นี่ละสองตัวหึโอ้ดี
ตัวเมียพ่อเจ็บเลย
นี
ไม่ดีใจต้นไม้วะ
่ โอ้ลุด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 
บ่เตรียมของมากลับบ้านนั่นหมด
โอ้ <laughs> ตองออกก่อนไป
นี่
ไปครับเออ
ตัว
โอ้ยคือหลายทางเถอะ
มันหลุดมือหลุดเสร็จแล้ว
นี่ครับฝนตกไหมเขียดหลายครับโอ้เสียงฟ้าหรือเสียงยังวะ
ข้างข้างนั้นคือดำดำ
ตัวผู้ตัวข้างดำฮึบได้เสเส
หนีหนี
ชุบเสละเอาเอาเอา
หนีไปมาเราเห็น
เอา เอาเอา มึงเฮ็ดหยังของมึงเฮ้ย
มีกูละ
เอาเนี่ยตัวนี้ก่อนนี่
แหมเด้อจะได้เด้อตรงนี้ น้ำมันล่ะ ไปแย่งมาเดี๋ยวเห็น
ย่างวนอยู่นี่แหล้วเรา เดี๋ยว ชุบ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  นี่ครับ นี่ นี่ครับ กูว่ามันตาลายนำช้างนี่ล่ะกูว่า เอ๊ะเอ๊ะโอ้ย ฮึ แมงมันวะ แมงมันออก
ยังหาพ่นแล้วนะ
ได้บ่บ่าวปอน
โอ้จะให้หนีจากเศร้าหนึ่งกูนะ
เออ
น้ำแง่งแก่หมดเลย
มันต้องถอยไปตั้งหลักเนาะ
ไม่ตาย บ่ได้นำกูบ่
<laughs> ยังอีกบักน้อยๆอัน
เดี๋ยวเจ๊ไม่ได้สั่ง
<laughs> มันจะสร้างว่าเสีย เสียบ่มีดอก
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบังไหมล่ะ บังบัง เสย
นี่ จ้า เดี๋ยวพ่อเขียด เดี๋ยวไปเห็น
เนี่ยครับ อยู่นี่อีกตัวหนึ่งไหมเสร็จละ
เด็
เนี่ยตัวหนึ่ง โอ้ยสองตัว ใส่ของ ว้ายห้องดีแท้ วนเอาอยู่ให้เดียวพอแล้วเรา ย่างวนอยู่นี่นะครับบาดนี้ พู้นนะอยู่เทิงๆพู้นตัวหนึ่ง ไปครับ ไปพู้น นี่ครับ เรียบร้อย ฝนตกเซาใหม่ เอ๊ะ ได้ปะมีปะ <laughs> กูว่าเราบ่
โอ้เสียค่ะหามเงี้ย
ยัง
เสียค่ะ ตัวกู
เอาเติมกัน
เขาบอก
บ่ <laughs> กินเป็นอิหยังวะแมงมันมันตายวะ
นี่พูดบอกว่า
ต้องมื้ออื่นเช้าจั่งมาจอบมัน มาครับ มาเบิ่งกันต่อครับหลังจากวนเอาอยู่ไร่นาไร่เดียว
โอ้หลายโพดว่ะ
ได้หลายเติบ
กูบอก
ครบบ่
บอก
เดี๋ยวตัวบ่แยงไฟสวนเดะ
จะหัวกู โอ้ยดีแท้วะ นี่วะ
เดี๋ยวให้บ่าวบาสจับก่อนครับ
ก็ตามนี้วะ
มีบ่ บ่บืนดอก ตกส่ำนี้หนึ่ง
บ้าซ้ำนี้ในเบิ่งน้ำดู
มันอยู่คูสา อื้อ ปลาแหม
บืนแค่นตกถึงกับเบิ่งโลด
เป็นใดบ่าวบอนได้บ่ บ่มีดอก ซุมันสิบืนเนาะ ตกส่ำนี้หนึ่ง
มันเหนื่อยแล้ว
<laughs> ขึ้นมาซอติ พู้นเบิ่งเขียดนำพู้นพู้นพู้น เห็นบ่ มีมาบมีมาบอยู่
อืม เอาใจก่อนไม่ตายเนี่ย
<laughs> ครับใส่ อึ๊บ <laughs> หลุดอีกซะ เฮ้ยเขียดอิโม่ เด้
เนี่ย
นี่นี่นะ
มีเป็นหลายหรอวะ นะ ไปใกล้ก่อนจะเป่าใกล้
บรรยากาศครับเสียงฝนตกเช้าใหม่ นะครับเดี๋ยวย่างติดตามบ่าวบาสมาก่อน
เดี๋ยวข้างหน้าวะ ใส่เบ็ดเด้ หนึ่ง
ปวดมีนับตัวพร้อม
หนึ่ง
<laughs> เฮ็ดจั่งใดนี่ เอ๊ะ
ไม่เกี่ยวใช่ปะ
แคะจั่งวะ เนี่ยนั่นนั่นกองขี้งัวน่ะ นั่น เห็นบ่ นั่นล่ะลงแล้ว เราก็กิน
โอ้ทิ้งว่ะนี่ตัวเพี้ยง
ตัวเฟียงบ่นวลกองขี้งัว สงสัยตากูสิลายวะ
จับ
เห็นเสย อ้อดีดี โอ้ โหมึงย่างไปแรงมันก็โดดลงตั่ว
ตรงนี้ ยิงซ้ำกูเลย มันลงเลิกนะ
พู้นพู้นวัด
แต่น้ำหนำที่มันหนีบอลเนาะ
หือ พู้นแน่พู้นทางพู้นให้
มันลงเร็วแต่ ก็ผูกผักตบนี่
อืม
มาเหยียบมันลงเลย
นี่เด้นี่เด้นี่นี่นี่ใกล้ๆนี่ ครับ โอ้เขียดอีโม่หลายอยู่ แต่ก็แคะคือกันว่ะ
มันเป็นสอง
ตอนนั้นบอกว่าอย่าแยงไกล
นะ
เดี๋ยว
เจี๊ยบ
เนี่ย
ตัวมันใหญ่ ฝนใหม่
กำลังพอเลยนะ
มันฝนใหม่ อิหยังเกาะพายุ
อืมพายุฝน ครับผม
อู้น่ะ
จั่งใดก็ เดี๋ยวผมขอหยุดกล้องไปไต้เขียดก่อนครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสรุปยอดครับว่า สิได้หลายส่ำใด แต่ว่าก็สิไต่บ่โดนนะครับ เอา เอาไปพอกินก็พอ ครับผม ปั๊บ เอาไฟออกข้างข้าง เออ เนี่ย จับปั๊บ ตึบ เรียบร้อย ครับผม บัดนี้สรุปยอดครับ มา มาท่าคูบช่วยกัน บ่ได้หักขาเขียดก็ได้ เอาไปส่องไว้มันจั่งสิเห็นวะ นี่ครับ เขียด เขียดอิโม่ โอ้ มันเต้นนำทางข้าง ได้หลายเติบอยู่เดะครับนี่ นี่ครับ อืม โอ้ ตามกล้อง นี่ครับ อีปูตัวหนึ่ง ครับผม สรุปยอดครับสำหรับมื้อนี้ก็ นะครับ ไต้เขียดอิโม่ได้ บางประมาณโล โลกว่านี่แหละ ครับผม สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ